มาแล้วครับ การอัปเดต iPhone ครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้ iOS สิบหก แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุด นั่นก็คือดีไซน์ใหม่ที่เรียกว่า Liquid Glass ครับ โอเค มาเริ่มกันเลย คือต้องบอกว่า Apple เนี่ยกำลังจะทิ้งดีไซน์แบบเรียบๆ หรือที่เราเรียกกันว่า flat design ที่ใช้กันมาเป็น สิบ ปีเลยนะ ด้วยคอนเซปต์ใหม่ที่ชื่อว่า Liquid Glass หรือถ้าแปลตรงๆก็คือ กระจกเหลวครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันจะเปลี่ยนทุกอย่างที่เราเห็นบนหน้าจอไปแบบพลิกฝ่ามือเลยทีเดียว เอาละครับ มาดูกันดีกว่าว่าไอ้เจ้าภาษาการออกแบบใหม่เนี่ย มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าจอที่เราจิ้มจิ้มไถไถกันอยู่ทุกวันไปได้ขนาดไหน เริ่มกันที่ภาพรวมของอินเทอร์เฟซกันก่อนเลย สิ่งที่เห็นปุ๊บแล้วรู้สึกได้ทันทีเลยก็คือ มิติและความลึกครับ คือไอคอนแอปต่างๆ เนี่ยมันจะดูนูนๆลอยขึ้นมาเลยนะ แล้วพวกเมนูต่างๆ ก็ให้feel เหมือนเรากำลังมองผ่านแผ่นแก้วที่วางซ้อนๆกันอยู่ แม้แต่detail เล็กๆ อย่างแถบปรับเสียงก็ยังทำเป็นแบบโปร่งแสงเลยครับ ทั้งหมดนี้มันทำให้ทุกอย่างดูเบา สบายตา แล้วก็ดูกลมกลืนไปกับระบบมากขึ้นเยอะเลย ทีนี้มาลองดูเทียบกันชัดๆ เลยดีกว่าครับสำหรับเมนู Pop-up เนี่ย เห็นไหมคะว่าของเก่ามันจะดูทื่อๆ เป็นพื้นทึบ มีเส้นแบ่งชัดเจน แต่อันใหม่ที่เป็น Liquid Glass เนี่ย โอ้โห กลายเป็นกรอบโค้งมนโปร่งแสงที่ดูสะอาดตามาก ไม่มีเส้นแบ่งแล้วนะ แล้วมันก็ดูนุ่มนวลกลืนไปกับพื้นหลังได้แบบเนียนๆ สวยงามจริง ๆ ครับ แล้วไอ้ความสวยงามแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้มีแค่บนหน้าจอโฮมนะคะแต่มันลามไปทั่วทั้งระบบปฏิบัติการเลย ไม่ว่าจะเป็น Control Center ที่ออกแบบใหม่หมด มี Control ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาด้วย คีย์บอร์ดก็จะดูเข้มขึ้น ปุ่มโค้งมนมากขึ้น โดยเฉพาะคีย์บอร์ดไทยนี่ปรับใหม่เลยนะ ปุ่มจะเล็กลงเป็นทรงรี แล้วก็ใช้ฟอนต์ใหม่ด้วย หรืออย่างตอนใส่รหัสผ่าน ปุ่มกดก็จะเป็นเหมือนแก้ว ที่พอเรากดแล้วมันจะสว่างวาบ แล้วก็ขยายตัวขึ้นมานิดหนึ่งอ้อแล้วก็ไอคอน Face ไอ ดี บน Dynamic Island ตอนนี้ก็เป็นสีเขียวสว่างแล้วด้วยครับ เอาล่ะครับ ทีนี้พักเรื่องความสวยงามกันแป๊บหนึ่ง เพราะว่าปรัชญาการออกแบบใหม่เนี่ย มันไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะ แต่มันยังเข้าไปเปลี่ยนวิธีการทำงานของแอปหลักๆ ที่เราใช้กันทุกวันด้วย ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มกันที่แอปกล้องเลย อันนี้คือ Apple รื้อทำใหม่หมดเลยนะ เป้าหมายหลักๆ เลยคือทำให้มันใช้ง่ายขึ้น ลดความซับซ้อนลง เพื่อให้เราหยิบขึ้นมาแล้วถ่ายรูปสวยๆ ได้เร็วที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดครับ คือพอเปิดแอปมาปุ๊บ จะเห็นเลยว่าหน้าจอมันโล่งขึ้นมาก ปุ่มต่างๆ ที่ไม่จำเป็นถูกซ่อนไปก่อน ส่วนปุ่มที่ต้องใช้บ่อยๆ อย่าง Flash หรือ Live Photo เนี่ยเขาก็จับไปรวมกันไว้ทางขวาทำให้ใช้มือเดียวได้สะดวกขึ้นเยอะเลย แล้วถ้าอยากจะใช้โหมดอื่น อย่าง Panorama หรือ Slow Mo ล่ะ ก็ง่ายนิดเดียวครับ แค่แตะแล้วลากจากปุ่มรูปภาพหรือวิดีโอเท่านั้นเอง เร็วขึ้นเยอะเลย มาต่อกันที่แอป Photos หรือรูปภาพกันบ้าง อันนี้ก็ปรับปรุงใหญ่เหมือนกันนะ อย่างแรกเลยคือแถบเมนูด้านล่างเนี่ย เขาทำให้มันเรียบง่ายขึ้น เหลือแค่คลัง Collection แล้วก็ค้นหา ทำให้หาของง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็ข่าวดีสำหรับหลาย ๆ คนครับ ไอ้เจ้าแว่นขยายหรือ Magnifier ตอนแต่งรูปเนี่ย กลับมาแล้ว และเรายังสามารถปักหมุดอัลบั้มโปรดไว้ข้างบนได้ด้วยนะ แถมยังมีตัวเลือกให้ดูรูปตามสัดส่วนจริง หรือจะให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป๊ะๆก็ได้ คือให้เราควบคุมคลังภาพได้มากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนแอป Messages เนี่ยก็จะทำให้เราแชทสนุกขึ้น แล้วก็แสดงความเป็นตัวเองได้มากขึ้นครับ เพราะตอนนี้เราเปลี่ยนพื้นหลังแชทได้แล้วนะ จะใช้ของที่ Apple มีให้ หรือจะใช้รูปของเราเองก็ได้ แล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่มีประโยชน์มากเลย อย่างเช่นการสร้างโพลในแชทกลุ่ม อันนี้น่าจะช่วยตัดสินใจเรื่องกินข้าวเที่ยงได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ หรือจะเป็นการแชร์ตำแหน่งที่ตั้งแบบจำกัดเวลาได้ด้วยครับ คือเราเลือกได้เลยว่าจะแชร์แค่ หนึ่ง ชั่วโมง จนถึงสิ้นวัน หรือแชร์ไปเรื่อยๆ เพิ่มความเป็นส่วนตัวได้ดีมาก แล้วระบบค้นหาข้อความก็ฉลาดขึ้นด้วยครับ ใช้ภาษาพูดธรรมดาธรรมดาก็หาเจอแล้ว นอกจากแอปหลักๆ ที่ว่ามาแล้วนะครับ iOS สิบหก เนี่ยยังอัดแน่นไปด้วยการอัปเกรดเล็กๆ น้อยๆ แต่ผมว่ามันสำคัญมากนะ เป็นการปรับปรุงคุณภาพชีวิตในการใช้งานเครื่องมือที่เราต้องเปิดอยู่ทุกวันเลยล่ะครับ และที่น่าตื่นเต้นก็คือ มีแอปใหม่มาให้เราใช้ถึง สอง แอปเลยครับ แอปแรกคือเกม อันนี้จะเป็นศูนย์รวมทุกอย่างของคอเกมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคลังเกมของเรา Apple Arcade หรือรายชื่อเพื่อน ทุกอย่างจบในที่เดียวเลย ส่วนอีกแอปหนึ่งก็คือ Preview ครับ ใครที่ใช้ Mac อยู่จะรู้จักดีเลย มันคือโปรแกรมดูไฟล์ภาพกับ พี ดี เอฟ ที่เทพมากๆ ในที่สุดมันก็มาลง iPhone กับ iPad แล้วครับ แล้วก็มาถึงฟีเจอร์ที่ผมว่าหลายคนน่าจะรอคอยกันมาเป็น สิบ ปี ในที่สุด ในที่สุดแอปนาฬิกาก็ทำได้แล้วครับ เราสามารถปรับเวลา snooze หรือเวลางีบหลับได้แล้ว ตั้งแต่ หนึ่ง นาทีไปจนถึง สิบห้า นาที เลือกได้ตามใจชอบเลยครับ ในที่สุดจริง ๆ เอาล่ะ อีกอย่างที่เราใช้กันบ่อยมากๆๆ ก็คือการแคปหน้าจอหรือ Screenshot ใช่ไหมครับ ซึ่งใน iOS สิบหก เนี่ย มันก็ได้รับการอัปเกรดให้ทั้งเก่งขึ้น และฉลาดขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
คือตอนนี้เวลาเราแคปหน้าจอปุ๊บเนี่ย มันจะ preview แบบเต็มจอให้เราเห็นเลย แล้วก็มีปุ่มกากบาทให้กดทิ้งได้ทันที ถ้าไม่เอา สะดวกขึ้นเยอะ แต่ที่พีคกว่านั้นเนี่ยคือสำหรับคนที่ใช้ iPhone สิบห้า Pro ขึ้นไปนะครับ มันจะมีฟีเจอร์ Apple Intelligence เข้ามาด้วย คือเราสามารถสั่งให้มันสรุปข้อความจากเว็บที่เราแคปมาได้เลย หรือจะให้มันเอารูปที่แคปไปหาใน Google ว่ามีรูปไหนคล้ายๆกันบ้างก็ได้ หรือแม้กระทั่งถาม ChatGPT เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในรูปก็ได้เลย คือมันฉลาดขึ้นแบบก้าวกระโดดจริง ๆ ครับ
และสุดท้ายครับ แน่นอนว่าการอัปเดตครั้งนี้มันไม่ได้จบแค่ใน iPhone แต่ยังช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับ Ecosystem ของ Apple ด้วย คือมันทำให้การทำงานร่วมกันระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ ดีขึ้นไปอีกขั้นครับ
อย่างเช่น ฟีเจอร์วัดออกซิเจนในเลือดที่หลายคนรอคอยก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับ Apple Watch รุ่นใหม่ที่ขายในอเมริกา ส่วนใครที่ใช้ AirPods อยู่เนี่ย ตอนนี้พอชาร์จเต็มแล้วมันจะส่งแจ้งเตือนมาบอกเราด้วยสะดวกมาก แล้วก็จะมีหน้าปัดใหม่ๆสำหรับ Apple Watch รุ่นที่กำลังจะออกด้วยนะอ้อแล้วก็การแจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำเนี่ย ตอนนี้มันจะไปโผล่บน Dynamic Island แล้วด้วยครับ ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดในประโยคเดียวนะครับ ผมว่า iOS 26 เนี่ย มันคือการผสมผสานที่ลงตัวมาก ๆ ระหว่างการปฏิวัติดีไซน์ครั้งใหญ่ กับการปรับปรุงฟังก์ชันเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ให้มันดีขึ้นแบบรู้สึกได้จริง ๆ การอัปเดตครั้งนี้มันแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนทิศทางในปรัชญาการออกแบบของ Apple อย่างชัดเจนเลยครับ หลังจากที่เราอยู่กับดีไซน์เรียบ ๆ มาเป็น สิบ ปี มันก็เลยน่าคิดนะครับว่า หรือนี่จะเป็นอนาคตของหน้าจอ device ทั้งหมดที่เราใช้กันอยู่